ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาปราสาทนะคะกับอาจารย์พยัคฆ์อาจารย์หลอดนะคะตามหาตัวดีตัวเด็ดนะคะแนวทางดีๆเด็ดๆไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้ก็สิไปต่อค่ะพี่น้องค่ะรอยพระบาทนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะคลิปนี้ตามต่อรอยพระบาทเนาะค่ะพี่น้อง ยุงลายหลายหลายพี่น้องค่ะ อืมต่อ ค่ะแอดก็สิพาไป ตามต่อรอยพระบาท นำอาจารย์พยัคฆ์เด้อพี่น้อง ค่ะนี่เด้อค่ะรอยรอยรอยแบ่งเขตเนาะค่ะพี่น้องเป็น ค่ะฟังทางแอดยางอยู่พี่นี่สิเป็นฟังของผีหลอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าฟังทางพุ่นก็สิเป็นฟังของญาติของโยมของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเพิ่นว่าแบ่ง บ่ให้มากำกายกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งเป็นสองกำสองฝ่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะผีก็อยากกราบพระคือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะตามที่อาจารย์พยัคฆ์เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปสร้างพระพุทธรูปที่คลิปวังยานี่ถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะให้ผีไว้กราบไว้ไหว้เนาะค่ะฟังนี่ก็สิเป็นฟังทางครูบาอาจารย์ ฟังญาติโยมเพิ่นมาทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ย่าง ย่างซ้ำนี่รู้สึกว่าสิหายใจออกปากแล้วพี่น้องเอ้ย สาธุเด้อปู่เด้อ ค่ะนี่เป็นวัดสายป่าค่ะพี่น้องพี่น้องค่ะวัดสายปฏิบัติเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะบัดนี้เราก็มาไปฟัง ประวัติคร่าวๆรอยพระพุทธบาทของวัดนี้ที่อาจารย์พยัคฆ์เพิ่นสิเว้าสู่เราฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นเป็นบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นรู้จักมาแต่น้อยพุ่นน่ะพี่น้อง
ยังต่อเนื่องอยู่ ที่เว้าให้ฟัง
ค่ะ
กินน้ำก่อน
ค่ะ
เอาเอาสัมภาษณ์ก่อน
ค่ะ
อันทยอยกันทางแคบทางแคบ
มันแคบมันเข้าไปหลายคนบ่ได้
อืม ค่ะ เอาเขาไปเส้นละหน่อยเอา
ต่อเนื่องอยู่บ่
ต่อ
ที่เว้าให้ฟัง มองที่ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นห้อยพระพุทธบาทอยู่ปัจจุบันนี้
ค่ะ
แต่ก่อนมีเรื่องเล่าผู้เฒ่าผู้แก่เว้าให้ฟัง มันเป็นถ้ำ
อืม
มองนี่คือปากถ้ำ
ค่ะ
ถ้ำนี่ใหญ่เด้ใหญ่สามารถแบบคนย่างเข้าไปได้
ค่ะ
คนย่างเข้าไปได้แล้วก็บ่สุดพร้อม
อืม
เป็นถ้ำระบาดนี้ตอนอาจารย์พยัคฆ์อันนี้คือเว้าแบบเกิดทันเลย
ค่ะ
หมายถึงอาจารย์พยัคฆ์มาเป็นเด็กวัดเป็นเณรน้อยอยู่นี่
จ้ะ
ทุกวันพระวันศีลสิมีงูใหญ่
ค่ะ
ออกจากนี่
ค่ะ
มาเวลาคนสวดมนต์สิมาอยู่ข้างศาลานี่
ค่ะ โอ้ศาลา
มาสวดมนต์นำคน
อืม
อันนี้คือเรื่องที่อาจารย์เกิดทันเด้อแต่ว่าในส่วนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้ฟังถ้ำนี่นี่ย่างเข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
ย่างเข้าไปได้บ่สุดเลยล่ะ
อืม ทำนี่ติค่ะอาจารย์
เป็นถ้ำพญานาค
ค่ะ
แต่ว่าอันที่อาจารย์เกิดทันล่ะเห็นเหตุการณ์จริง
ค่ะ
ก็คือว่าทุกวันศีลวันพระสิมีงูใหญ่ออกมา
อืม
มาสวดมนต์นำเฮา
ค่ะ
หมายถึงเวลาคนสวดมนต์อยู่งูก็สิมาอยู่ข้างศาลานี่
อืมแต่
อันนี้คือเรื่องจริงที่อาจารย์เกิดทันเนาะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะแต่ก็บ่กัดบ่หยังคนแม่นบ่อาจารย์
บาดนี้ บ่ครับเป็นงูที่จำศีล
ค่ะ โอ้ ค่ะ
บาดนี้พ่อหลวงพ่อเพิ่นมาอยู่หลวงพ่อเพิ่นมาอยู่เพิ่นก็เลยได้บอกว่าถ้าอยู่แบบนี้คนแตกตื่น
ค่ะ ค่ะ
คนย้านเด้เพราะว่างูเนาะพี่พรงูบัดงูใหญ่
ค่ะ ค่ะ
คนย้าน
ค่ะ
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าตกลงกันเพราะว่างูนี่บ่แม่นงูธรรมดาเด้เป็นพญานาคที่รักษาวัดนี่
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหม้องนี้นี่เป็นห้องเขาเจ้าเอิ้นห้อมแนวลงไปสุดวัดเลยเด้พี่พร
ค่ะโอ้นี่ติคือจังเป็นคลองน้ำนี่เนาะ
เป็นทางผ่านเขาเจ้า แม่นครับเขาเจ้าเอิ้นห้อมแนวลงไปสุดวัดเลย
อืม ค่ะ
บ้านนี้หลวงพ่อก็เลยได้ตกลงกันกับพญานาคว่า
อืม
สิสร้างห้อยพระพุทธบาทไว้ให้ไว้ให้กราบให้ไหว้
ค่ะ ค่ะ
แทนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮา
ค่ะ
บ้านนี้แต่ว่าให้พญานาคไปอยู่ฝ่ายหน้าวัดบัดนี้
อืม
ตกลงกันได้บัดนี้
ค่ะ
พญานาคตกลง
ค่ะ
เอาตามนี้เพราะว่าเขาเจ้าก็อยากได้สิ่งที่ไว้กราบไหว้สักการะบูชาเนาะ
อืม
บาดนี้อาจารย์ก็สิพาเขาไปเบิ่งด้านในว่าห้อยพุทธบาทที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างไว้มันเป็นแนวใดอาจารย์สิพาเขาไปเบิ่งเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ นะคะพี่น้อง ตามอาจารย์ไปค่ะ อืม
เย็นเย็นเลยอยู่ใน
อืม
เด้อกราบพระก่อนบัดนี้กราบพระก่อนเดี๋ยวอาจารย์สิได้เว้าฟังเนาะขอพรกันศักดิ์สิทธิ์แห่งได้
ค่ะ จ้ะ เย็นจ้อย
เย็นเนาะ
เย็นเย็น
อืม
ปานธรรมเข้ามาในมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอิหยังบอกกล่าวเพิ่นเพิ่นใจดีดีอยู่นี่
ช่องยูทูบพรพารวยพารวยเด้อค่ะเด้อมีความสุขความปังคนดวงคนเงินหลายๆอย่ายอดไหลยอดวิวหลายๆแล้วค่ะเด้อให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อให้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือทำเด้อต่อไปให้โชคให้มาเด้อพ่อเด้อสาธุ แต่นี้ต่อไปให้เบิดหนี้เบิดสินเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
สาธุ
เอายังผมเนี่ยยังไม่เห็นเลขตัวเก่าอีกอยู่
เด้
เห็นอีหลี
ว่าจ้ะ
ผู้อื่นผู้อื่นไม่เห็นก็เห็นคือกัน
อืม
อันนี้ชัดแฮง
แม่นว่าจ้ะ
แม่น
อืม
เพราะอาจารย์อยู่นี่มาตั้งแต่น้อยเลยมองนี่นี่คือปากถ้ำของพญานาค
อืม
ที่อยู่นี่
อืม
หลวงพ่อเพิ่นมาอยู่เพิ่นก็เลยได้มาสร้างรอยพระพุทธบาทไว้ เขามานี่ครับเขามานี่ มากราบพระมากราบพระก่อนเดี๋ยวสิได้บอกให้ฟัง
อืม
ขนคิงลุกแท้
ชัดเลยอันนี้บ่ต้องคิดไปเอง
อืม
ตรงนี้เป็นปากถ้ำพญานาค ปากถ้ำพญานาค
เนี่ย
แม่น
อืม
โอ
เดี๋ยวสิ้บอกให้ฟังทีหลังตอนนี้สิเปิดคลิปเบิ่งตัวเลขบ่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเห็นแล้วบัดนี้
จ้า
จ้ะเอา
เว้าเลยเดี๋ยวไปเว้าต่อข้างนอก
อืม เอาใส่
นี่นี่นี่มาส่องเลย
จ้ะ
ค่ะเสียงมันสะท้อน
เป๊ะ
ค่ะ
แบบว่าต้องคิดไปเองพร้อม
ค่ะ
อืม
โอ้
ไม่ต้องคิดไปเองชัดๆนี่ละมามาเบิ่งบัดนี้
จ้ะเด้อ จ้ะ จ้ะจ้ะ
เบิ่ง
ไป
อืม
สิซี่ให้เบิ่งชัดๆเลย นี่ สามแปดนี่แปดนี่สาม
อืม
ไม่ต้องคิดไปเอง
อืม
แม่นว่า นี่เอานี่สามนี่แปด
โอ้แดงจึ้งคือ
ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ไม่ต้องคิดไปเอง
อาอาจารย์เราเดินรอบได้ไหมคะ
ได้ครับได้ได้
อ๋อค่ะ
ยางวนได้
รอบเด้อเจ้าค่ะยางรอบเด้อ
เอา เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ได้
อืม
อันนี้เป็น
ปากถ้ำ
ปากถ้ำพญานาค
ปากถ้ำพญานาค
ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวความเป็นมาได้สิบอกให้ฟัง
ค่ะพี่น้องจ้าเย็นเย็นพี่น้อง
ทางนี้ ทางนี้
ไม่เป็นหิน
ทางนี้มันเป็นเหลี่ยมมันสิได้ย่างข้าม
อืม อื
อ๋อค่ะ
มค่ะ
เอออันนี้ไม่กลายเป็นหินนี่
ไม่กลายเป็นหิน
ไม่
แล้วก็
เบิ่งออกเลยนี่ไล่ไม้
เดี๋ยวพี่น้องไม่น้อยส่องจังหวะก่อน
จ้ะเอาเลยเอาเลยซองไว้ก่อน
กว่าจะกลายเป็นฟอสซิลแบบนี้มันหลายล้านปีนะ
จ้ะ
อืม
กว่าจะกลายมาเป็นหินได้เนี่ย
ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะพี่น้องส่อง
เย็นเนาะ
เย็นเย็น
เย็นเย็น
สิย่างไปได้เอาทางวัดกันน่าขึ้นพ่ออู้เจ้าปัญหากันหน่อยนะฝ่าย่างขึ้นมา
เด้อปู่เด้อมาฮอดมาถึงแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องโชคมานำ
นี่เนาะบ่ต้องคิดไปเองเลยเนาะ
ค่ะแม่นเลยค่ะเนาะ
ชัดเลย
เนาะ
ชัดเจน
ไม่ต้องคิดไปเองเลย สิว่าตัวกันนะ นั่งลงแล้วมันเห็นอีหลีสิว่าตัวกัน
บ่เด้ อ
สัญลักษณ์ของหลวงพ่อนี่
อืม
นี่
แม่นบ่ค่ะ
ที่เป็นรูปแดงๆนี่เห็นอยู่ไสก็สร้างนี่คือสัญลักษณ์ของหลวงพ่อ
อืม โอ้ค่ะ
สร้างไว้
จ้ะ
แม้แต่สิเป็นพระที่อาจารย์ห้อยคอก็สร้างถ้าเป็นสัญลักษณ์นี่นี่คือหลวงพ่อ
อืม คือของหลวงพ่อเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อืม
นี่คือสัญลักษณ์และยันต์นี่นี่มีแต่อาจารย์ผู้เดียวที่หลวงพ่ออนุญาตให้นำไปซักให้ลูกศิษย์
ค่ะ ค่ะอืม
ผู้อื่นบ่ให้เอาไป
ค่ะ
แต่ซักในตำแหน่งที่สูง
อืม
ถ้าผู้หญิงนี่ก็อยู่แถวต้นคอ
อืม
ถ้าผู้หญิง
ค่ะ
ถ้าผู้ชายแถวอยู่ไหล่แถวต้นคอบ่ให้ซักต่ำ
ค่ะ อืม อืม
ป้องกันได้ทุกสิ่ง
บ่
แม่น
ว้ายเว้าพรพารวยว่าสิเซาสักมันสิแม่นบ่
อันนี้หลวงพ่อบอกเลยเดะ
เออ
หลวงพ่อรับประกันป้องกันสิ่งชั่วร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งไม่ดีป้องกันได้หมด
อืม ค่ะ
อาจารย์คะขอถามนะคะ
อันนี้ ครับ
ไอ้ที่สถานที่ตรงนี้ใครเป็นคนค้นพบ ตั้งแต่อาจารย์มาอยู่นี่มีแล้วแม่นบ่คะ
ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้สิเท้าความให้ฟังเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นคำเว้าของผู้เฒ่าผู้แก่ อันนี้คือ ฟังบอกเล่ากันมาอีกทีหนึ่ง อันนี้คืออาจารย์เกิดบ่ทันสิเว้าให้ฟังก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นปากถ้ำ ปากถ้ำ ถ้ำใหญ่มาก คนเดินเข้าไปได้ แล้วไม่สุด
ค่ะ ค่ะ
คือเดินเข้าไปได้แล้วระยะทางไม่สิ้นสุด แล้วบาดนี้สิมีงูใหญ่ออกมา
อืม
มีงูใหญ่อยู่ในนี้
ค่ะ
แล้วบาดนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เว้าต่อกันมาแบบนี้ แต่สิ่งที่อาจารย์พยัคฆ์เกิดทันบัดนี้ เกิดทันแล้วเห็นด้วยตาของตัวเองก็คือว่า ตรงนี้นี่ มีปากถ้ำน้อยลงแล้ว แต่ว่ามีงูออกมาอีหลี
ค่ะ
เป็นงูเหลือมใหญ่ซึ่ง
อืม
ยังมีงูออกมาอยู่
ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่อาจารย์พยัคฆ์เป็นเณรน้อยอยู่นี่ อาจารย์สวดมนต์อยู่ในศาลานี่ งูที่ออกมาอยู่ข้างศาลานี่ มาสวดมนต์นำ
อ๋อ
เวลาพอออกไม่ออก เพิ่นสิลงมาจำศีลเด้วันพระ เพราะว่าวัดนี้นี่เป็นวัด
ค่ะ
เอ่อ สายกรรมฐาน
ค่ะ
เวลาวันศีลวันพระสิมีพระลงมาจำศีล
อืม
มาเรียกเจ้าขุนไปหน่อยเร็ว บาสบอล มาเรียกน้องไปหน่อย บานนี้
น้องสิเข้าไปเก็บเอาเหรียญเด้ <laughs>
อุ้มน้องไป อุ้มน้องไปเลย
มันยังฉลาดอยู่
น้องใส่รองเท้าไปนะ อุ้มน้องออกไปเลย
อืม
บาดนี้ก็สิเว้าให้ฟังว่าในสิ่งที่เกิดทันก็คือว่าเป็นแบบนี้ แล้วบาดนี้
อืม
หลวงพ่อมาอยู่ หลวงพ่อมาอยู่ หลวงพ่อก็เลยได้ตกลงกัน ซึ่งงูที่เห็นนี่เป็นพญานาค พญานาคที่เฝ้าวัดนี่
ค่ะ
บัดนี้หลวงพ่อก็เลยได้ตกลงกันว่า ถ้าออกมาให้คนเห็นแบบนี้นี่ คนแตกตื่น คนแตกตื่น เพราะว่ามาในรูปแบบของงูใหญ่เดะ คนก็สิย้านเนาะ หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสิสร้างรอยพระพุทธบาทไว้ให้กราบให้ไหว้ แล้วพญานาคนี่ต้องไปขึ้นทางพู้นเดะ บ่ให้มาขึ้นทางนี้แล้ว
อ๋อค่ะ
ให้ไปขึ้นฝายหน้าวัด ซึ่งพญานาคตกลง
อืม ค่ะ
แล้วบัดนี้ก่อนที่เราสิไปไหว้พระใหญ่ ตอนเราสิออกไปเนาะ อาจารย์ก็สิเว้าให้ฟังว่าพระใหญ่นี่ที่มาที่ไปแบบใด หลวงพ่อมาอยู่นี่แต่ก่อนนี่วัดนี่เฮี้ยนแรง
อืม
บัดนี้พระไสมาอยู่ก็อยู่บ่ได้ได้หอบกลดหนียามมื้อคืน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
บัดนี้หลวงพ่อมาอยู่แล้ว ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อก็เลยมาบอกในนิมิตตอนหลวงพ่อนั่งสมาธิว่า ถ้าอยากอยู่ได้และให้วัดเจริญรุ่งเรืองนี่ หลวงพ่อต้องสร้างพระไว้หน้าวัด
อืม
หมายถึงว่าเข้ามาต้องเห็นพระก่อนเลย
ค่ะ
คือองค์ใดคะ
ตรง
คือองค์ใหญ่
องค์ใหญ่นั่นครับ องค์ใหญ่
อืม
องค์ที่เราจอดรถ
ที่อยู่หน้าฝาย
อืม
องค์หน้าฝายครับ
หน้าฝายพู้นเนาะค่ะ
แม่นครับบัดนี้หลวงพ่อก็เลยว่าสิเอาเงินมาแต่ไสมาสร้าง
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกแค่ว่าขอให้รับปากว่าสิสร้าง
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิให้
ค่ะ
มีคนเอาเงินมาถวายเอง
อืม
ซึ่งพอหลวงพ่อรับปากปุ๊บ เงินก็จักมาแต่ไส
ค่ะ
อืม
หลั่งมาหลั่งมาเดะ มีแต่คนบริจาค
อืม
บัดนี้หลวงพ่อแต่กี้มันมีแต่เครือไม้ใหญ่เดะครับ เครือไม้ใหญ่ส่ำขาอาจารย์นี่ล่ะ
อืม
อยู่หม้องพระใหญ่นั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
หลวงพ่อก็เลยไปตัดไม้ออก ตัดเครือไม้ออกเพื่อว่าสิได้สร้างพระเนาะ ตอนสิลงเสาเข็มลงหยังนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ผีมาร้องมาไห้เดะ
อืม
ว่าหลวงพ่อไปม้างบ้านเขาเจ้า
อืม
ผีมาร้องมาไห้ บัดนี้เครือไม้เนี่ย เป็นชิงช้าของลูกเขาเจ้าเดะ
อืม
ผีเขาเจ้าบอกว่าเครือไม้น่ะคือชิงช้าของลูกเขาเจ้า
อืม
ค่ะ
ลูกเขาเจ้าเล่นเป็นชิงช้า
อือ
เครือไม้คือเราเห็นทั่วไปนี่ล่ะ
ค่ะ
ๆ จ้ะ
ค่ะ
เป็นชิงช้าของผี
อืม
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าอย่าร้องอย่าไห้ หลวงพ่อมาสร้างเพื่อให้เจริญรุ่งเรือง
อืม
บัดหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อตัดหม้องหั้นออกก็ให้พากันมาอยู่ทางพี้
อืม
ทางที่เราเข้าไปนี่ล่ะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือให้มาอยู่ทางพี้ อย่าร้องอย่าไห้
ค่ะ
ค่ะ
หลวงพ่อสิเอาความเจริญเข้ามาให้
ค่ะ
อืม
พอจั่งซั้นแล้ว ตั้งแต่เริ่มสร้างพระใหญ่ขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งอาสนะ ศาสนปลูกสร้างก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเรื่อยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดป่าขนาดอาจารย์พยัคฆ์อยู่ แม้แต่น้ำก็บ่มี
อืม
น้ำ น้ำประปาบ่มี มีน้ำบาดาลโยก
อืม
ค่ะ
ไฟฟ้าบ่มี ใช้ตะเกียง
ค่ะ
ครับ นี่คือที่มาที่ไปของตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ ซึ่งเรื่องเล่านี่มีมายาวนาน แล้วบัดนี้เว้าหม้องมันแล้วก็คือว่า สถานที่ตรงนี้นี่ ผู้เฒ่าที่เพิ่นคลุกคลีอยู่กับตรงนี้
ค่ะ
เพิ่นบ่ยังแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่รู้ประวัติ
ค่ะ
ชัดเจน หมายถึงคนในหมู่บ้านเนาะ ที่รู้ประวัติชัดเจน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทุกซอกทุกมุม ก็เว้าได้ว่าเหลืออาจารย์นี่ล่ะ
ค่ะ อืม
ที่รู้ประวัติทุกซอกทุกมุมของวัดนี้
ค่ะ
เพราะว่าผู้เฒ่าที่เพิ่นคลุกคลีอยู่กับวัดนี้เพิ่นบ่ยังแล้ว
ค่ะ บัดนี้เราก็ไปเบิ่งพระประธานบ่บัดนี้
อืม
แม่นครับพระใหญ่พู้นครับหน้า
ค่ะ
ค่ะค่ะพรมีหยังสิถาม
ฝายเราก็สิเอารถออกไป
ค่ะ
อาจารย์บ่
ค่ะก็ละเอียดแล้วค่ะอาจารย์ค่ะบัดนี้เราก็สิไปเอาประวัติทางหน้าว่าพระใหญ่เราไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ไปตั้งไว้พุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม แม่น แม่นครับ
ค่ะอ่าค่ะคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์ก่อนนะคะเด้อเพอแอด
เดี๋ยวสิพาออกไป ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ ตามต่อค่ะพี่น้องค่ะ ตามต่อ
ตามต่อเด้อค่ะไปตาม
ค่ะค่ะ ค่ะ พี่น้องปองปายค่ะนี่ก็เป็น ทางขึ้นทางลงของพญานาคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นประวัติที่จริงเนาะค่ะพี่น้องประวัติที่จริงที่ผู้ใดอยากมาสัมผัสหรือว่าอยากมาเห็นมาเบิ่งก็มาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้เป็นของจริงเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้แม่นความฝันนะคะพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้ประวัติของวัด แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็สิขอจบไว้ก่อน แล้วก็มาตามต่อในคลิปต่อไปเด้อค่ะ พี่น้องว่า วัดนี้พระที่อยู่ทางหน้าขึ้นมาได้แบบใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปฟังอาจารย์พยัคฆ์เล่าประวัติสู่ฟังอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ผู้ใดได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมสามแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะขอให้พี่น้องทุกท่าน คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้มีแต่คำว่าเฮ่งเฮ่งรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ